มาดูประเพณีที่ต้องบอกว่าเป็นประเพณีที่เคยจัดกันมาแล้วก็ห่างหายไปตอนนี้กลับมาสืบสานกันใหม่นะคะสำหรับประเพณีมงคลสมรสพญานาคเรือพระที่วัดยางงามจังหวัดพัทลุงค่ะได้จัดพิธีมงคลสมรสพญานาคเรือพระครั้งประวัติศาสตร์นะคะเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไปค่ะ
ครับ
ที่วัดยางงามตำบลลำปำอำเภอเมืองพัทลุงพระใบดีกายุทธยโสทโรยงยศเจ้าอาวาสวัดยางงามคณะพุทธบริษัทของวัดพระครูใบดีกาโกวิทโกวิโทผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านสวนตำบลควนมะพร้าวอำเภอเมืองพัทลุงร่วมกันจัดพิธีมงคลสมรสพญานาคเรือพระระหว่างพญานาควัดยางงามเจ้าสาวมีชื่อว่ายอดยายีกับพญานาควัดบ้านสวนเจ้าบ่าวมีชื่อว่าโกศลซึ่งมีนายวินสิทธิเชนอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นแขกผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวและนางสาวสุพัชรีธรรมเพชรผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวนอกจากนั้นยังมีมโนราพินโยสองหิ้งจังหวัดพัทลุงทำหน้าที่เป็นแม่เจ้าสาวมโนราดักดูกบันเทิงศิลป์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเป็นแม่เจ้าบ่าวค่ะ
ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าพิธีมงคลสมรสพญานาคเรือพระเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเพราะห่างหายไปไปไปนานแล้วจนเราแบบไม่รู้จักไปแล้วนะครับ
ค่ะ ไม่รู้เลยค่ะ
ก็บอกว่าพิธีนี้นะครับจัดเช่นเดียวกันกับงานมงคลสมรสของหนุ่มสาวทั่วไปอาทิก็จะมีพิธีการยกขันหมากการแห่ขบวนขันหมากการเจิมแป้งพญานาคแล้วก็การรดน้ำพญานาคเพื่อความเป็นสิริมงคลมีค่าสินสอดเนี่ยจำนวน ห้าหมื่น บาทโดยจัดเป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งร้อยปีนะครับมีผู้เข้าร่วมกว่า ห้าร้อย คนท่ามกลางสายฝนที่ตกโปรยปลายลงมานะครับ สำหรับประเพณีดังกล่าวสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวบ้านเนื่องจากการจัดพิธีมงคลสมรสให้กับพญานาคก่อนจะนำขึ้นไปบนเรือพระนั้นนับเป็นประเพณีที่แปลกใหม่ของจังหวัดพัทลุงครับหลังจากเสร็จสิ้นพิธีทางพุทธบริษัทของทั้งสองวัดก็จะนำพญานาคคู่บ่าวสาวไปขึ้นเรือพระ
ค่ะ
ในประเพณีชักเรือพระเนื่องในวันออกพรรษาซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมครับ
ด้านเจ้าอาวาสวัดยางงามก็เปิดเผยนะคะว่าสมัยตอนเป็นเด็กได้เดินทางไปเที่ยวที่บ้านสทิงหม้ออำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเห็นพิธีมงคลสมรสพญานาคเรือพระก่อนขึ้นเรือพระในวันออกพรรษาเห็นว่าเป็นประเพณีที่ดีงามและกำลังจะเลือนหายไปจากชาวใต้เพราะไม่ได้จัดมานานหลายปีแล้วจึงนำมาจัดที่จังหวัดพัทลุงค่ะ บรรยากาศต้องบอกว่าสนุกสนานมากๆแล้วก็เชื่อแน่ว่าหลายคนนะคะโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนเนี่ยและอย่างพวกเราเนี่ยยังไม่เคยเห็นเลยนะคะประเพณีแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นประเพณีที่จะ
ครับ
ร่วมกันในการที่จะสืบสานประเพณีประเพณีอันดีงามนี้นะคะซึ่งวันออกพรรษาก็ตรงกับวันที่
สิบเอ็ดตุลาคม
สิบเอ็ดตุลาคมนี้นะคะก็เป็นงานชักพระของชาวใต้นั่นเองนะคะ
บวชสมรสกันบนเรือพระด้วยนะครับก็จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งร้อยปีใครความสนใจก็ไปร่วมงานกันได้วันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ